แล้วดวงอาทิตย์มันเกี่ยวอะไรกับดาวเคราะห์คะ
ไม่ต้องงงครับ เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟัง ก็เนี่ย ดวงอาทิตย์อ่ะมีดาวเคราะห์เป็นบริวารอยู่แปดดวง ซึ่งดาวเคราะห์แต่ละดวงเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนที่หมุนรอบตัวเอง แล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ด้วย ตามแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์แล้วก็ดาวเคราะห์นั้น ซึ่งจะเคลื่อนที่ด้วยอัตราความเร็วที่แตกต่างกัน ระบบที่โลกของเราอยู่ เป็นระบบที่ประกอบด้วยดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง มีดาวเคราะห์แปดดวง เราเรียกกันว่า ระบบสุริยะ